วันโอวัน In Focus เพราะโลกใบนี้มีอะไรให้โฟกัสมากกว่าที่คิด
สวัสดีค่ะ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้ คุณผู้ฟังอยู่กับยาหยี ณัชชาสินคีรี กองบรรณาธิการวันโอวันค่ะ
จอยชนทิชาทักษิณเวชกองบรรณาธิการวันโอวันค่ะ
พี่จอยคิดเหมือนกันไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาหรือว่าจะช่วงไหนๆเนี่ยในการเมืองไทยอ่ะเวลามีความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองหรือระหว่างผู้สนับสนุนพรรคเราก็มักจะได้ยินข้อถกเถียงจากสองจุดยืนนะก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าเราต้องยึดหลักการซื่อสัตย์กับอุดมการณ์อีกฝั่งก็จะบอกว่าโลกสวยเกินไปหรือเปล่าเราต้องยึด Realpolitik หรือว่ามองว่าการเมืองเนี่ยมันคือการต่อรองผลประโยชน์ต่างหาก
ใช่เห็น argument ประมาณนี้บ่อยมากเนาะโดยเฉพาะบนแบบสงครามโลกออนไลน์ระหว่างกองเชียร์ของพรรคการเมืองอะไรพวกเนี้ยคือฝั่งหนึ่งก็จะบอกอะว่าการเมืองต้องมีศีลธรรมด้วยนะสิแต่อีกฝั่งก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันวิธีคิดแบบเด็กอมมือทางการเมืองนี่หว่ายาหยีเคยเห็นไหม
อ่า
อืมแบบเด็กไม่รู้จักการต่อรองชัดๆอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือเป็นการเถียงกันไปเถียงกันมาโดยที่ดูจะไม่มีจุดสิ้นสุดเลยเนาะ
ค่ะ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้นะคะก็เลยจะมาพาสำรวจข้อคิดเห็นในประเด็นนี้ผ่านบทความปัญหาของ Realpolitik การเมืองเป็นแค่เรื่องของการต่อรองผลประโยชน์จริงหรือของคุณตมรสุขปรีชาและบทความเมื่อการเมืองปลอดศีลธรรมเป็นไปไม่ได้และการเมืองคนดีก็ไม่ใช่คำตอบของอาจารย์พสิทธิ์วงศ์งามดีค่ะ
โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่บทความเรื่องปัญหาของ Realpolitik ของคุณโตมรกันดีกว่าเนาะคุณโตมรเขาเขียนถึง Realpolitik ยังไง
อืมสรุปสั้นๆได้นะคะว่า Realpolitik เนี่ยคือการเมืองของความอยู่ให้รอดแต่ว่าไม่ใช่ความดีงาม
อืม
คือหมายถึงการทำงานการเมืองหรือการทูตโดยดูตามสถานการณ์และปัจจัยต่างๆที่มันผันเปลี่ยนไปจริงๆแทนที่จะไปยึดมั่นกับอุดมการณ์ชุดศีลธรรมหรือว่าจริยธรรมใดๆข้อดีของ
อืม
Realpolitik เนี่ยก็คือมัน real หรือว่าแบบจริงสมชื่อในแบบที่มันปฏิบัติได้เห็นเหตุปัจจัยต่างๆแล้วก็ปรับตัวไปตามเหตุปัจจัยนั้นๆที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ต้องไปยึดกับคำมั่นใดๆดังนั้นเนี่ย Realpolitik จึงมองว่าการเมืองก็คือเกมของอำนาจและผลประโยชน์ทุกคนก็ต้องพยายามหาประโยชน์สูงสุดใส่ตัวกันทั้งนั้นใครไม่ทำก็อาจจะดูเป็นเด็กอมมือทางการเมืองดังนั้นเนี่ยการต่อรองผลประโยชน์จึงกลายเป็นหัวใจของความสัมพันธ์ทางการเมืองแบบนี้ถ้ามองในแง่ปรัชญาการเมืองนะคะตัวแทนที่ชัดเจนมากของ Realpolitik เนี่ยก็คือนิโคโล มาเคียเวลลีเนาะเป็นผู้เขียน The Prince ที่มีหลักการว่าการเป็นผู้ปกครองอ่ะมันไม่จำเป็นต้องดีแต่ว่าต้องรู้วิธีรักษาอำนาจเอาไว้ให้ได้ ซึ่งเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ในผู้นำทางการเมืองหลายคนเช่นเฮนรี่คิสซิงเจอร์นะคะหรือว่าปัจจุบันก็เช่นวลาดิเมียร์ปูตินสีจิ้นผิงโดนัลด์ทรัมป์อ่าจนหลายคนก็อาจจะคิดว่า Realpolitik เนี่ยแหละคือเทรนด์หรือว่าเป็นคำตอบของการปกครองในโลกยุคใหม่ด้วยซ้ำ
อ่ แล้วแล้ว Realpolitik มันไม่มีปัญหาของมันเองเลยเหรอ
อ่าคำตอบก็คือมันมีปัญหาค่ะ ปัญหาของ Realpolitik อย่างแรกก็คือ การมองว่าการเมืองเป็นแค่เรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียวเนี่ย มันลดทอนการเมืองทั้งหมดให้คับแคบ จากคำว่าการเมืองเนี่ยมันมาจากคำว่า polity นะในสมัยกรีกโบราณ ครอบคลุมถึงอะไรหลายอย่างเรื่องระบบการเมืองใดๆ ตอนนี้มันก็เลยจะถูกละเลยในมิติอื่นๆ อย่างมิติอุดมคติคุณธรรม หรือว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องความยุติธรรม นักคิดอย่างอริสโตเติลนะคะ เขาก็มองว่ามนุษย์เป็นสัตว์การเมือง เขาเห็นว่าการเมืองเป็นกิจกรรมที่มนุษย์เข้ามาเจรจาต่อรองกัน เพื่อแสวงหาความดีร่วมหรือว่า common good เนาะ แต่ว่าพอเราทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องของการต่อรองผลประโยชน์อย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้นักการเมืองหรือในที่นี้คุณโตมรเรียกว่าเป็นนักต่อรองทางการเมืองเนี่ยลดทอนตัวเองต่ำกว่าสัตว์การเมืองตามนิยามของอริสโตเติลเลย
อ
นอืกจากอริสโตเติลแล้วเนี่ยก็มีนักคิดร่วมสมัยนะคะ
ม
อย่างจอห์นรอลส์ที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องความยุติธรรมร่วม เขาบอกว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถ้าการเมืองเป็นแค่การต่อรองผลประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะ มันต้องมีความยุติธรรมเป็นหลักด้วย คือการแบ่งเค้กเพื่อแย่งอำนาจเนี่ยมันไม่ได้พาสังคมไปให้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีหลักการบางอย่าง เช่นความเสมอภาคเนี่ยมาเป็นแกนกลางในการจัดสรรอำนาจด้วยค่ะ
อ่า แล้วถ้าผู้มีอำนาจแย่งชิงอำนาจหรือว่าผลประโยชน์แค่อย่างเดียวเนี่ย มันจะเกิดอะไรตามขึ้นมา
อืม ตรงนี้เนี่ยก็นำมาสู่ข้อบกพร่องของ Realpolitik ข้อที่สองนะคะ ก็คือพอผู้มีอำนาจให้ความสำคัญแต่กับการแย่งชิงหรือต่อรองผลประโยชน์เนี่ย ก็มีโอกาสสูงมากที่คนเหล่านี้จะมองไม่เห็นว่าอำนาจที่ตัวเองเข้าไปแย่งชิงต่อรองอ่ะ
อืม
มันมีลักษณะอัปลักษณ์ทางโครงสร้างอยู่หรือเปล่า
อ่า
คืออำนาจเชิงโครงสร้างหรือว่า structural power เนี่ยเราจะมองเห็นมันได้ยาก เพราะว่ามันจะซึมลึกลงไปในระดับวัฒนธรรมคือทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เป็นอยู่นั้นน่ะมันต้องพึงเป็นอย่างนั้นไปตลอด เช่นพวกระบบชนชั้นชาติพันธุ์เพศ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันกลายมาเป็นตัวกำหนดว่าใครจะมีอำนาจต่อรองมากกว่ากัน หลายการต่อรองเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเท่าเทียมทางอำนาจ แต่ว่านักต่อรองทางการเมืองเหล่านี้เขาอยู่ในโครงสร้างแล้วก็คุ้นเคยกับวิธีการต่อรองในโครงสร้างแบบนี้มาตั้งแต่แรก ก็เลยไม่ได้มองเห็นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง แต่ว่ามองว่าการต่อรองเนี่ยมันเป็นกลางและเท่าเทียมอยู่แล้ว
อืม โอเค จากที่ยาหยีเล่าให้ฟังเนาะดูเหมือนว่ามันจะนำไปสู่อีกข้อถกเถียงสำคัญก็คือการเมืองแบบ Realpolitik เป็นการเมืองที่เพิกเฉยต่อศีลธรรมหรือเปล่าอ่ะเรื่องนี้คุณโตมอนเขาเขามองหรืออธิบายไว้ว่ายังไงบ้าง
อ่าเรื่องนี้นะคะ พอพูดถึงคำว่าเพิกเฉยต่อศีลธรรมเนาะหลายคนก็อาจจะนึกถึงศีลธรรมตามศาสนา ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในรัฐโลกวิสัยหรือว่าเป็น secular state เนาะคุณโตมอนก็บอกว่าพอพูดถึงศีลธรรมเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเป็นการลากศาสนาเข้ามาในการเมืองหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น คือ secular state เนี่ยแยกศาสนาออกจากโครงสร้างอำนาจรัฐออกจากการเอามาใช้ปกครอง แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทิ้งศีลธรรมไปเลย
อืม
เพราะว่าศีลธรรมหรือว่า morality เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปเกี่ยวกับศาสนา อ่าแล้วมีที่มาได้จากหลายแหล่งเลยไม่จำเป็นต้องมาจากสถาบันหรือว่าองค์กรทางศาสนาอย่างเดียว
อืม
อย่างชุดศีลธรรมที่มาจากการคิดแล้วก็คิดร่วมในทางปรัชญาเนี่ยอย่างเช่นงานเขียนของอริสโตเติล อิมมานูเอล คานต์ จอห์น สจวตมิลก็เป็นชุดศีลธรรมเหมือนกันหรือว่าถ้าไม่ใช่จากปรัชญามนุษย์ก็มีวิธีสร้างชุดศีลธรรมของกลุ่มก้อนตัวเองขึ้นมาเนาะเช่นแบบจากประสบการณ์ร่วมความเข้าใจกัน empathy หรือว่าความเห็นอกเห็นใจกันแบบ compassion อย่างนี้
อืม
ยิ่งกว่านั้นเนี่ยมนุษย์ก็อาจจะควบรวมหลักการกับประสบการณ์ร่วมแล้วก็เอามาสร้างเป็นชุดศีลธรรมบางอย่างก็ได้เป็นหลักสากลอย่างหลักสิทธิมนุษยชนเป็นต้นค่ะดังนั้นเนี่ยศีลธรรมก็เลยไม่เท่ากับศาสนาเป๊ะๆเลยแล้วก็การเมืองที่มีคุณธรรมก็ไม่ใช่การเมืองแบบไร้ศาสนาด้วย
อืม
คุณโตมอนบอกว่าแน่นอนว่ามีคนฉวยใช้หลักการทางศาสนาในนามของชุดศีลธรรมเอามากำกับควบคุมผู้คนทำให้เกิดการกดขี่เอาเปรียบโดยเฉพาะกับสังคมที่โครงสร้างบิดเบี้ยวมาแต่เดิมก็เลยทำให้คนอีกฝ่ายเห็นว่าควรจะกีดกันชุดศีลธรรมไปจากการเมืองซะเลยแล้วก็หันมาสมาทาน Realpolitik แทนแต่ก็คือถ้าไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างสังคมให้มันมีความยุติธรรมเนี่ยสุดท้ายแล้ว Realpolitik ก็อาจจะนำเราไปสู่สังคมแบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอยู่ดี
อ่าเออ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 น่าสนใจ
อืม อ่าดังนั้นเนี่ยรัฐที่ใช้แต่ Realpolitik ล้วนๆโดยที่ไม่สนใจศีลธรรมในความหมายของ morality นะที่ว่ามานี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนกดขี่คนกลุ่มน้อยหรือว่ามีนโยบายที่เอื้อให้กับคนบางกลุ่มหรือว่ากลุ่มผู้มีอำนาจเนี่ยโดยที่คนทั่วไปอ่ะไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
การที่รัฐให้ความสำคัญกับศีลธรรมโดยเฉพาะชุดศีลธรรมร่วมเนี่ยจะทำให้ประชาชนยอมรับรัฐคือไม่ใช่แค่เพราะกลัวอำนาจรัฐแต่ว่าเพราะว่าเชื่อแล้วก็รู้ว่ารัฐมีความชอบธรรมแต่ว่าประเด็นที่สำคัญมากๆที่ต้องระวังนะคะก็คือศีลธรรมที่ว่าเนี่ยต้องมีความหลากหลายมากพอด้วย
ศีลธรรมที่ต้องมีความหลากหลายมากพอนี่มันหน้าตาเป็นยังไงอะ
อ่าเรื่องนี้นะคะคุณโตมรอธิบายว่ารัฐเนี่ยต้องสามารถโอบอุ้มชุดศีลธรรมได้หลายๆชุดไม่ใช่ปล่อยให้ศีลธรรมชุดใดชุดหนึ่งครอบงำทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ศีลธรรมนั้นเนี่ยไม่ได้กำเนิดมาจากศาสนาหรือว่าองค์กรศาสนาเนี่ยแต่ว่าถ้ามันครอบงำสังคมเนี่ยมันก็จะไม่ได้ต่างกับศาสนาอยู่ดีดังนั้นเนี่ยรัฐจึงมีหน้าที่ดูแลให้ประชาชนสามารถมีชุดศีลธรรมที่ตัวเองต้องการได้โดยที่มีชุดศีลธรรมร่วมบางอย่างอยู่ตรงกลางโดยที่ไม่ให้มีกลุ่มไหนเนี่ยอ้างศีลธรรมเพื่อกีดกันเสรีภาพของกลุ่มที่คิดต่างแล้วก็ไม่ใช้ศีลธรรมมาสร้างภาพหรือว่าที่คุณตมรเรียกว่าผัดหน้าทาปากเนาะให้กับกลุ่มอำนาจเก่าที่ครองอำนาจอยู่ในโครงสร้างอำนาจเดิมค่ะ
อืมอืมอืม
อืม ดังนั้นเนี่ยการที่รัฐโอบอุ้มชุดศีลธรรมที่หลากหลายมากพอเนี่ยมันจึงสำคัญมากในโลกยุคนี้เนาะเพราะว่าคนเนี่ยมีมโนทัศน์ในการมองโลกที่แตกต่างกันละคือคนมีความเป็นสากลมากขึ้นเรื่อยๆจนศิลปะการปกครองของรัฐแบบเดิมๆเนี่ยใช้ไม่ได้อีกต่อไป
มันพอจะมีตัวอย่างประเทศที่โอบรับชุดศีลธรรมที่ว่ามานี้ไหมยาหยี
มีค่ะพี่จอย อย่างในแคนาดาเนี่ยมีหลักการที่เรียกว่า Multiculturalism ซึ่งประกาศใช้อย่างเป็นทางการโดยรัฐบาลกลางตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นหลักการที่เน้นจริยธรรมสาธารณะ ที่ยึดหลักเสรีภาพ ความเสมอภาค และการเคารพศักดิ์ศรีของทุกคน โดยที่มีกฎบัตรว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพเป็นเหมือนหลักคุณธรรมกลางของรัฐ หรืออย่างเยอรมนีเนี่ยก็มีเหมือนกัน หลังยุคนาซีเนี่ยเยอรมนีก็ได้สร้างรัฐธรรมนูญที่เน้นหลักศักดิ์ศรีของมนุษย์เป็นหลักสูงสุด โดยที่ใช้หลักการที่เรียกว่า constitutional patriotism เนาะ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของความรักชาติ แต่ว่าเป็นความรักชาติที่ยึดโยงกับรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ชาติพันธุ์หรือศาสนานะ เยอรมนีเนี่ยจึงมีแม้กระทั่งกฎหมายห้ามปฏิเสธอดีต ก็คือห้ามปฏิเสธว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์โฮโลคอสต์หรือว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อืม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 
ก็คือโดยที่มองว่าศีลธรรมของประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนการยอมรับความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ด้วย หรืออีกประเทศหนึ่งค่ะก็คือญี่ปุ่น ซึ่งมีชุดศีลธรรมฝังลึกอยู่ในความคิดจิตใจของพลเมือง แล้วก็ในระบบราชการและการปกครอง
อืม
อ่า เราจะเห็นเนาะว่าเวลาเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจรับผิดชอบในเรื่องนั้นๆเนี่ยก็มักจะลาออกตำแหน่ง เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ อันนี้ก็คือหลักจริยธรรมในหน้าที่ที่ไม่ได้อิงกับศาสนา ญี่ปุ่นจึงกลายเป็นรัฐที่มีการเมืองที่มีคุณธรรมในทางปฏิบัติ เพราะว่าปลูกฝังให้กับการเมืองลักษณะเนี้ยได้ซึมลึกกลายเป็นวัฒนธรรมในชีวิตประจำวันไปเลย
ค่ะ
สรุปสั้นๆจากที่คุณตมรทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ก็คือสิ่งสำคัญที่เราควรจะคิดร่วมกันเนี่ยไม่ใช่การเลือกข้างอย่างใดอย่างหนึ่งแบบขาวจัดดำจัด เช่นเลือกว่าต้องมี Realpolitik เท่านั้นศีลธรรมต่างๆต้องไม่มาเกี่ยวข้อง หรือว่าเลือกว่าจะต้องคลั่งไคล้ศีลธรรมจ๋า แต่ว่าดันเอาชุดศีลธรรมของตัวเองเนี่ยไปยัดให้ทุกคนปฏิบัติตามโดยไม่ทำความเข้าใจใครเลย เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยสุดท้ายนำไปสู่เรื่องเดียวกันค่ะ คือการพยายามต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในทางเงินทองอำนาจ หรือว่าผลประโยชน์ในหลักคิดทางศาสนา ก็นำมาสู่คำตอบนะว่าการเมืองเป็นเรื่องของการต่อรองผลประโยชน์ใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ค่ะ แต่การเมืองเป็นแค่เรื่องของการต่อรองผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวใช่หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ มันก็ยังมีมิติอื่นๆที่สำคัญเช่นกัน
อืมสรุปคร่าวๆก็คือเหมือนการเมืองมันเป็นทั้งเรื่องการต่อรองผลประโยชน์แต่ว่ามันในขณะเดียวกันมันก็ไม่ควรเป็นแค่เรื่องของผลประโยชน์มันควรจะมีชุดศีลธรรมอะไรบางอย่างเข้ามานำทางเหมือนกันใช่ไหมที่แกเขียนเออแกเขียนสนุกดีเนาะ
อืม
แต่ว่าความสนุกมันก็ไม่จบลงเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ฟังมันมีคนเขียนบทความต่อยอดจากบทความของคุณโตมรด้วยก็คือที่อาหยีเกริ่นไปเนาะนั่นก็คือบทความที่ชื่อว่าเมื่อการเมืองปลอดศีลธรรมเป็นไปไม่ได้และการเมืองคนดีก็ไม่ใช่คำตอบเขียนโดยคุณพสิทธิ์วงงามดีค่ะคืออาจารย์พสิทธิ์เนี่ยเขาเขียนเปิดมาเลยเนาะว่าโอเคอ่านบทความเรื่องปัญหาของ Realpolitik ของคุณโตมรแล้วเนี่ยเห็นว่าบทความเปิดประเด็นไว้ดีมากก็เลยอยากจะชวนคิดแล้วก็ขยายความต่อว่าไอ้การนำเอาศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยมัน ควรจะต้องทำอย่างระมัดระวังแล้วก็ต้องเป็นศีลธรรมที่มีความหลากหลายเนาะตัวบทความเนี่ยก็เสนอตั้งแต่แรกเลยค่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกข้อถกเถียงด้านศีลธรรมออกจากการเมืองแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยการใช้ศีลธรรมนำการเมืองนั้นก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่สำคัญแล้วก็อันตรายไปในเวลาเดียวกันด้วยเนาะคือการเมืองไทยในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่เราใช้ศีลธรรมมานำการเมืองอย่างไร้ความระมัดระวังจนมันเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์พศิษฐ์เนี่ยแกก็เสนอด้วยว่าทางออกจากวิกฤตนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่การหันไปสู่ Realpolitik ที่ปลอดศีลธรรมไปเลยแต่ว่ามันคือการทลายสภาวะผูกขาดทางศีลธรรมต่างหากเป็นไง
อ่า
เอ อล้ำลึกเออคือหมายถึงว่าไม่ให้การเมืองไทยเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจนำของศีลธรรมเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้น
น่าสนใจ แล้วอาจารย์พสิทธิ์เนี่ยเขาอธิบายเรื่อง Realpolitik ไว้ยังไงบ้างคะพี่จอย
คือไอ้สิ่งที่คนสมาทาน Realpolitik ถวิลหาเนี่ยอาจารย์พศิษฐ์แกนิยามสิ่งนี้ว่าการเมืองแบบปลอดศีลธรรมเนาะซึ่งไม่ได้หมายถึงการนำการเมืองที่นำโดยคนเลวหรือว่าความเลวอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันหมายถึงการเมืองที่ศีลธรรมมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเมืองที่ไม่ต้องสนใจว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนักการเมืองเป็นคนดีหรือคนเลวก็ได้เพราะสิ่งที่ควรให้ความสำคัญมันไม่ใช่ศีลธรรมแต่ว่าเป็นการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ต่างหาก
อืมค่ะ
การเมืองแบบปลอดศีลธรรมเนี่ยมันไม่ได้ละเลยความต้องการของประชาชนเสียทีเดียวเนาะเพราะว่าประชาชนก็สามารถเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ของตนเองได้ผ่านกลไกทางอำนาจเช่นการเลือกตั้งการมีผู้แทนในสภาเพียงแต่ว่าประชาชนเองก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจหลักการทางศีลธรรมอะไรมากนักเพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมแล้วก็อาจจะแค่แสดงออกได้ว่าตนเองต้องการอะไรเนี่ยอันนี้ก็เพียงพอแล้วแต่อาจารย์พศิษฐ์เนี่ยแกก็ยอมรับนะว่าไอ้การถวิลหาสภาวะการเมืองแบบปลอดศีลธรรมของกลุ่มที่เชื่อใน Realpolitik มันเป็นเรื่องที่ก็เข้าใจได้โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากประวัติศาสตร์การเมืองไทยซึ่งไอ้วาทกรรมแบบคนดีอะไรอย่างเงี้ยมันถูกตีความอย่างกว้างขวางโดยผู้มีอำนาจเพื่อที่จะเอาไปแบบสนับสนุนกลุ่มหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งในการทำลายล้างกลุ่มหรือบุคคลอื่นอย่างไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้คนบางกลุ่มมันก็เริ่มรู้สึกว่าการเอาศีลธรรมซึ่งมันไม่มีแบบมาตรฐานมาตรวัดชัดเจนเลยอะมาใช้นำการเมืองเป็นเรื่องที่อันตรายมากคือหมายถึงว่าประวัติศาสตร์มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมบางคนถึงเชื่อเนาะ
ค่ะ
อืมซึ่งเขาก็มองด้วยว่าถูกแล้วแหละที่เราจะกังวลกับการเอาศีลธรรมมาเกี่ยวข้องพัวพันกับการเมืองแต่ว่าอาจารย์พศิษฐ์ก็บอกด้วยว่าแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราควรจะกลัวที่จะถกเถียงเรื่องความดีความเลวจนเรียกร้องหาแต่การเมืองที่มันปลอดศีลธรรมนะ
อืมค่ะพี่จอยแล้วทีเนี้ยอาจารย์พสิทธิ์เขาเชื่อว่าการเมืองปลอดศีลธรรมเนี่ยมันมีจริงไหมคะ
คืออาจารย์พศิษฐ์เขาอธิบายผ่านบทความชัดเจนเนอะว่าเขาเชื่อว่าการเมืองปลอดศีลธรรมเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยการเมืองมันคือการปะทะกันของระบบคุณค่าและความเชื่อทางศีลธรรมเนาะหลายคนน่าจะคุ้นชินว่าการเมืองมันคือการแข่งขันกันเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบสตรีนิยมอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมอำนาจนิยมหรือว่าประชาธิปไตยแบบก้าวหน้าใช่ไหมคืออุดมการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะพ่วงมาด้วยระบบคุณค่าว่าอะไรถูกหรืออะไรผิด หรือก็คือมันเป็นการแข่งขันกันทางศีลธรรมอยู่ดีนั่นแหละ เช่น เชื่อว่าควรจะให้ประชาชนมีอำนาจที่มากหรือน้อย เชื่อว่าสังคมควรจะเปลี่ยนแปลงแบบเร็วหรือช้า เชื่อว่าผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายไหม หรือว่าเชื่อว่ารัฐควรจะให้สวัสดิการพื้นฐานทั่วหน้ากับประชาชน อะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งแบบเชื่อว่านโยบาย A ดีกว่านโยบาย B มันก็อาจจะแบบตัดกับศีลธรรมไม่ขาดเนาะ
อืมค่ะพี่จอย
พูดง่ายๆก็คือการเมืองมันก็คือการแข่งขันกันของคนที่มีความฝันแล้วก็ความเชื่อเรื่องความถูกต้องที่แตกต่างกันไป จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าตัวตนของการเมืองมันก็จะผูกโยงกับการต่อสู้เชิงศีลธรรมเพื่อนิยามความถูกต้องและสิ่งที่ควรจะเป็นนั่นแหละ การเมืองอ่ะมันจึงไม่มีทางที่จะปลอดจากข้อถกเถียงทางศีลธรรมเลย อันนี้ในวิธีคิดของอาจารย์พสิทธิ์นะ สายปฏิบัตินิยมที่มองว่าทางออกของปัญหานี้คือลดบทบาททางศีลธรรมเนี่ยเพื่อให้การเมืองเป็นแค่เรื่องของผลประโยชน์และอำนาจอ่ะมันจึงเป็นแนวคิดที่แบบมีปัญหาในเชิงหลักการ เพราะว่าไอ้การเมืองปลอดศีลธรรมนั้นน่ะมันเกิดขึ้นไม่ได้เลย เช่นการที่ฝ่ายปฏิบัตินิยมออกแบบกลไกทางอำนาจเพื่อจะให้การเมืองแบบ Realpolitik มันสะท้อนผลประโยชน์ของประชาชนใช่ไหม แต่สุดท้ายอ่ะอาจารย์พสิทธิ์ก็บอกว่ามันก็อาจจะหนีไม่พ้นข้อถกเถียงทางศีลธรรมว่าแล้วกลไกแบบไหนล่ะที่ดีหรือว่ามันเลว หรือพูดให้ถึงที่สุดก็คือแม้แต่การไม่เลือกข้างทางศีลธรรมมันก็ยังเป็นแบบการเลือกทางศีลธรรมรูปแบบหนึ่งอยู่ดีหรือเปล่า เออ
มันก็เป็นมุมมองที่เรามองได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ทีนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าการเมืองมันไม่อาจจะปลอดศีลธรรมได้แล้วเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องยอมรับการตีความคนดีหรือว่าความดีศีลธรรมต่างๆของผู้มีอำนาจด้วยหรือเปล่าคะพี่จอย
คุณพสิทธิ์เขาบอกว่าไม่ใช่เลยเนาะขณะที่ปัญหาการเมืองมันไม่ได้อยู่ที่การใช้ศีลธรรมนำการเมืองซะทีเดียวแต่ว่ามันอยู่ที่การตีความศีลธรรมในการเมืองไทยเนี่ยมันถูกผูกขาดโดยศีลธรรมเพียงชุดเดียวเว้ย คืออาจารย์แกบอกว่าการตีความว่าอะไรมันดีเลวถูกผิดในสังคมไทยมันมักจะถูกจำกัดด้วยชุดคุณค่าอะไรบางอย่างเพียงไม่กี่ชุดเช่นการตั้งคำถามต่อสถาบันอย่างสุจริตเนี่ยมันก็กลับถูกทำให้เป็นเรื่องที่ผิดหรือว่าการมองความดีผ่านเลนศาสนาพุทธเนี่ยมันก็จะกีดกันความดีหรือคุณงามความดีในรูปแบบอื่นๆด้วยเหมือนกับว่าบางคนก็จะตั้งคำถามว่าแบบ
อืม
ไอ้การที่ทำความดีอย่างเช่นการความความดีในที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของกรอบศีลธรรมแบบพุทธๆแบบไทยๆอย่างเงี้ยมันก็จะถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันไม่ใช่พลเมืองดีหรือเปล่ามันไม่ใช่ความดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งพอมันมีการผูกขาดทางศีลธรรมหรือว่ามันมีการจำกัดคุณค่าทางศีลธรรมอะค่ะมันก็อาจจะนำไปสู่การกีดกันเสียงของกลุ่มต่างๆที่ถูกมองว่าไม่ใช่คนดีเพียงพอนะหรือว่าเป็นคนไม่ดีนะกีดกันให้คนเหล่านี้ไม่สามารถเข้ามาต่อรองผลประโยชน์ในสนามการเมืองได้อย่างเป็นธรรมยกตัวอย่างเช่นการยุบพรรคที่มีคุณค่าทางการเมืองรูปแบบนึงหรือว่าการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมที่มีคุณค่าทางการเมืองรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์พศิษฐ์ก็บอกด้วยว่าไอ้การหลีกเลี่ยงข้อถกเถียงทางศีลธรรมมันจึงไม่ได้เป็นแค่ปัญหาในเชิงหลักการเนาะแต่ว่ามันเป็นปัญหาเชิงกลยุทธ์ด้วยเว้ยเพราะว่าการปฏิเสธไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อถกเถียงทางศีลธรรมเนี่ย ยิ่งเท่ากับว่าเป็นการปล่อยให้ผู้มีอำนาจใช้พลังนิยามความถูกต้องตามอำเภอใจถูกต้องเพียงฝ่ายเดียวโดยแบบไม่มีการต่อต้านอะ แล้วก็ยิ่งจะทำให้แบบวิกฤตการเมืองไทยมันรุนแรงขึ้นด้วย
อืมค่ะพี่จอย
จุดยืนของอาจารย์พศิษฐ์เนี่ยก็คือการเมืองไม่อาจปราศจากศีลธรรมได้เนาะแล้วก็เราต้องยิ่งต่อต้านการตีความคนดีของผู้มีอำนาจด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่หมายความว่ามันต้องทำด้วยการหันไปหา Realpolitik ที่ปลอดศีลธรรมเลยอะ เพราะว่ามันควรจะต้องดึงศีลธรรมกลับเข้ามาสู่สนามการเมืองมากกว่าแล้วก็เปิดให้สังคมที่แบบหลากหลายเนี่ยเข้ามาแข่งขันกันในการตีความศีลธรรมนั้นๆเพื่อที่จะได้สร้างชุดคุณค่าของศีลธรรมที่มันหลากหลายแล้วก็มันก็จะล้อไปกับที่คุณโตมออธิบายผ่านบทความแรกเนาะ
อย่างนี้นี่เองค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็มาถึงคำถามสำคัญที่มันเป็นปัญหาในการเมืองไทยเนาะว่าแล้วเราจะทลายการผูกขาดทางศีลธรรมโดยกลุ่มผู้มีอำนาจยังไงคะพี่จอย
อาจารย์เขาก็อธิบายไว้หลายมาตรการเนาะมาตรการหนึ่งที่ถูกอธิบายก็คือการทำให้สถาบันทางการเมืองซึ่งมีอำนาจในการตีความศีลธรรมในปัจจุบันเนี่ยเช่นพวกศาลองค์กรอิสระสสสวแม้กระทั่งวัดเนี่ยให้มันมีความยึดโยงกับประชาชนและสังคมมากขึ้นขณะเดียวกันการตีความทางศีลธรรมขององค์กรเหล่านี้เนี่ยมันก็ควรจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเสรีคือทุกวันนี้บางองค์กรมันก็แบบเขียนเลยเนาะว่าแบบไม่อนุญาตให้วิจารณ์การวิจารณ์เป็นเรื่องไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าการปิดกั้นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยหรือว่าการมานั่งฟ้องร้องคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันอาจจะยิ่งทำให้การผูกขาดทางศีลธรรมมันเข้มข้นและหนักข้อมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
อีกมาตรการหนึ่งที่อาจารย์แกอธิบายถึงเนาะก็คือข้อเสนอว่าบางสถาบันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีหรือว่าควรถูกยกเลิกไปอย่างเช่นสวหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกมาตรการหนึ่งก็คือแกบอกว่ามันอาจจะต้องมีการเปิดพื้นที่ให้สังคมได้ถกเถียงทางศีลธรรมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะเช่นเราสนับสนุนส่งเสริมวิชาปรัชญาวิชาจริยศาสตร์หรือพลเมืองศึกษาในแง่ที่แบบปลูกฝังประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งการสนับสนุนเสรีภาพทางวิชาการหรือว่าการจัดเวทีเสวนาเกี่ยวกับนโยบายต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะมันก็ล้วนเป็นการส่งเสริมการถกเถียงทางศีลธรรมทั้งนั้นไปจนถึงการทำประชาพิจารณ์แล้วก็ประชาสังคมต่างๆด้วยเนาะ คือโอเคแหละมันพอมีพื้นที่เหล่านี้นั่งในสังคมไทยแต่ว่าอาจารย์ก็เหมือนตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่เหล่านี้อาจจะยังไม่ค่อยได้คุณภาพหรือว่ามันยังไม่นำมาสู่การถกเถียงอย่างแท้จริงอะค่ะ เช่นการสอนปรัชญาไม่แน่ใจว่าที่สมัยเรียนเราเป็นยังไงเนาะแต่ว่าบางทีก็จะแบบสอนให้ท่องจำสอนให้รู้ว่าใครพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยยึดโยงกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันเป็นต้นเนาะหรือว่าบางครั้งการถกเถียงในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีแบบข้อยกเว้นอะไรยิบย่อยประเด็นละเอียดอ่อนที่แบบโอเค บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ว่ามันกลายเป็นว่าคนมันก็กังวลแล้วว่ามันพูดถึงได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราต้องการจะทลายการผูกขาดทางศีลธรรมอย่างแท้จริงเนี่ยมันก็ควรจะต้องมาถกเถียงกันเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ได้เนาะอันนี้คือที่อาจารย์แกเสนอนะ
อืมค่ะพี่จอย อันทีนี้มันมีตัวอย่างการให้ศีลธรรมในสังคมเนี่ยขับเคลื่อนการเมืองบ้างไหมคะพี่จอย
มีมีอาจารย์พศิษฐ์แกยกตัวอย่างถึงการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เพิ่งจะผ่านเมื่อไม่นานนี้เองเนาะแกบอกว่าไอ้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่แสดงว่าคุณค่าและศีลธรรมทางสังคมมันก็เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมในขณะเดียวกันไอ้คุณค่าที่เปลี่ยนแปลงก็สามารถขับเคลื่อนผ่านการเมืองได้คือในอดีตกฎหมายมันไม่ยอมรับ แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมในขณะเดียวกันสังคมก็อาจจะไม่ค่อยยอมรับเหมือนกันแต่ว่าพอเวลามันค่อยๆผ่านไปค่อยๆดำเนินมาเนี่ยมันก็เกิดค่านิยมใหม่เนาะคนก็รวมตัวกันเรียกร้องต่อสู้จนสุดท้ายกฎหมายก็ยอมรับแล้วก็อนุญาตให้แบบทุกเพศสามารถสมรสกันได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าศีลธรรมทางสังคมมันก็ขับเคลื่อนการเมืองได้ที่แบบขับเคลื่อนแบบแนวทางที่ดีได้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าไอ้กรณีนี้เนี่ยมันตอกย้ำบทเรียนสำคัญสองประการได้แก่ข้อแรกก็คือการถกเถียงทางศีลธรรมเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สามารถนำไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองอย่างสันติได้
ค่ะ
ข้อสองก็คือการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันเกิดจากการทำงานของสถาบันซึ่งมีอำนาจตีความศีลธรรมแต่ว่ามีความยึดโยงกับประชาชนและสังคมสูงนั่นก็คือรัฐสภาคือกฎหมายมันก็ผ่านรัฐสภาใช่ไหมเออมันก็จะแตกต่างจากสถาบันอื่นที่มีอำนาจในการตีความศีลธรรมแต่ว่าแบบดันยึดโยงกับสังคมต่างอย่างเช่นศาลองค์กรอิสระกรณีสมรสเท่าเทียมเนี่ยจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าสถาบันอื่นๆที่มีอำนาจในการตีความศีลธรรมมันควรจะยึดโยงกับสังคมนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจารย์พศิษฐ์แกก็เขียนสรุปไว้ใต้บทความด้วยว่าแกยืนยันนะว่าการเมืองไม่สามารถแยกขาดจากศีลธรรมได้และเราก็ไม่ควรพยายามแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันด้วยดังนั้นเนี่ยทางออกจากวิกฤตการเมืองไทยจึงไม่ใช่การทำให้การเมืองมันเป็นการเมืองปลอดศีลธรรมแบบที่กลุ่มที่นิยมใน Realpolitik เขาเชื่อนะแต่ว่ามันคือการทำให้การตีความด้านศีลธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนต่างหากผ่านการถกเถียงแบบเปิดกว้างหลากหลายยึดโยงกับประชาชนแล้วก็ไม่ปล่อยให้มีศีลธรรมชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยถูกผูกขาดไว้โดยอุดมการณ์ใดอุดมการณ์หนึ่งหรือว่าสถาบันใดสถาบันหนึ่งเนาะอืม
อืมค่ะพี่จอยอ่าและนี่คือ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ฟังก็ถือว่าเรามาเปิดประเด็นชวนดูข้อถกเถียงกันเนาะคุณผู้ฟังก็สามารถอ่านบทความที่เกี่ยวข้องได้จากลิงก์ที่แปะไว้ค่ะและติดตาม วันโอวัน In Focus ได้ทุกช่องทางของ The วันโอวัน ดอท เวิลด์ ค่ะสำหรับวันนี้ยาหยีและพี่จอยขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ